กับเจ้าร่างทอง Yamaha RXK หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับ ฉลอง ยี่สิบ ปีนะ นี่ หวานเจี๊ยบเลย ท่อม้วนฝาโมโน คาบูเคเหลี่ยม นะ มาสวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมนะฮะร้าน Wut Nonburi ครับรีวิวประกอบการขายนะครับกับเจ้าร่างทอง Yamaha RXK หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับ ฉลอง ยี่สิบ ปีนะฮะ สีทองเดิมโรงงานนะครับ เหมาะสำหรับท่านใดที่ชอบงานดิบๆแห้งๆ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ การันตีเลยครับนี่ สีเดิมโรงงานทั้งคันนะ นะฮะโลโก้ครบเลยนะครับ นี่บังโคลน อ่ะลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยดีกว่า ตำหนิตรงไม้นะฮะเข็มหักนะ นี่ โอ้โห ดูเสียงนะครับ หวานเจี๊ยบเลย ท่อม้วนฝาโมโนคาบูเคเหลี่ยม นะ นี่ ตำหนิอายุใช้งานนะครับ ระบบไฟติดครบนะแบตเตอรี่ใหม่ของเหลวใหม่ โอ้โห นานๆจะหลุดออกมาทีครับเพื่อนๆครับ ไฟทับทิมครบนะครับ ดูเสียงเดินเบานะ นิ่มๆเงียบๆเลยภาษีไม่ขาดต่อครับ คันนี้รถจดทะเบียนปี สองห้าสองแปด ครับ รหัส ยี่สิบเก้า เอ็ม นะฮะ นี่ สำหรับท่านใดที่อยากได้รถออกแนวแบบสะสมดูมีมนต์ขลังคันนี้เลย นะเพื่อนๆครับร้าน Wut Nonburi แบ่งปันนะครับในราคา สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทถ้วนเท่านั้นนะฮะ ราคา สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทถ้วนเท่านั้นครับเรามีวารันตีหลังการขายนะครับในกรณีที่ท่านซื้อรถคันนี้ไปแล้วและไม่สามารถโอนทะเบียนได้ที่ขนส่ง ทางร้านยินดีคืนเงินที่ท่านซื้อไปเต็มจำนวนครับร้าน Wut Nonburi การันตีกันไปเลยครับ รายละเอียดเพิ่มเติมและเบอร์ติดต่อผมนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง ครับที่นี่ร้าน Wut Nonburi ครับ บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์แนววินเทจและโบราณถูกรุ่นเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้วันนี้และเจ้า Yamaha RXK สวัสดีครับ